ครับสวัสดีนะครับก็มีคนถามมาครับว่า สายเส้นนี้นะครับ สายเส้นนี้นะครับทำงานยังไงนะครับทำงานยังไงแล้วก็ สั่งงานวิทยุยังไงนะครับก็คือโทรศัพท์นะครับเป็นระบบ Zello อันนี้ห้องกู้ภัยเนาะนะครับผมเสียบเข้าที่แจ็คหูฟังโทรศัพท์นะครับเห็นไหมครับสายตัวนี้ผมมาทำการแปลงวงจรนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาเสียบเข้าตรงนี้ครับ สำหรับวอรุ่นเล็กๆอย่างนี้นะครับตัว แจ็ค 3.5 เนี่ยมันจะเป็นไมค์นะครับส่วนแจ็ค 2.5 เนี่ยมันจะเป็นหูฟังนะครับท่านไปลองดูที่ตัว ไอ้ไมค์นอกของท่านนะครับว่า มันสายประมาณไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไมค์นอกปกติของเราคนเราจะประมาณนี้ครับนี่ฮะประมาณนี้ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ นี่ครับประมาณนี้นะครับแจ็คประมาณนี้ท่านก็เสียบประมาณนี้นะครับเสียบเข้าไปประมาณนี้ ยัดเข้าไปนะครับโอเคนะครับแจ็คอันเนี้ยแจ็คใหญ่ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะบอกกัน แจ็คใหญ่ตัวเนี้ยคือ 3.5 ขนาด 3.5 มิล แจ็คเล็กเนี่ยคือ 2.5 มิลถ้าไมค์รุ่นเนี้ยที่เสียบวอลรุ่นนี้หรือวอลรุ่นอันเนี้ยเล็กๆอะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยตัวไมค์ตัวแจ็ค 3.5 เนี่ยมันจะเป็นไมค์แจ็ค 2.5 มิลเนี่ยมันจะเป็นหูฟังก็คือลำโพงเราก็คือเสียงที่เวลามันถูกขับออกมาจากตรงเนี้ยมันจะผ่านเข้าตรงนี้มาออกที่ลำโพงนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นไมค์เวลากดคีย์ปุ๊บมันก็จะไปสั่งงานตรงนู้นนะครับอ่าฮะ แล้วคราวนี้โอเคตัวนะครับสายวงจรเส้นนี้นะครับก็คือว่าเสียบนะครับเข้าที่โทรศัพท์แล้วนะครับ1เส้นนะครับปุ๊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 บนะครับแล้วก็มาเสียบเข้าตรงที่ไมค์อย่างที่ผมบอกคือ 3.5 นะครับอ่าฮะโอเคนี่แบตหมด อ่าฮะพอดีเปิดเยอะนะครับแบตหมดครับโอเคคราวนี้ผมเปิดช่องไว้แล้วคือช่อง55อันนี้ก็เป็นช่อง55นะครับก็คือตอนนี้ Zello กำลังคุยอยู่ กำลังมีการส่งอยู่ก็จะส่งหากดส่งหาเครื่องนี้เครื่องนี้จะถูกกดคีย์อัตโนมัตินะครับกดคีย์เพื่อไปสั่งงานให้เสียงที่ออกจาก Zello เนี่ยครับมาสั่งให้เครื่องนี้ดังนะครับประมาณนี้ก็คือว่า Zello พูดอยู่ไม่ว่าจะห้องกู้ภัยหรือห้องกลุ่มเพื่อนท่านนะครับ สังเกตนะครับผมไม่ได้เปิดบล็อกนะ ไม่ได้ทำการเปิดบล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเสียบสายที่หูฟังปกตินะครับสาย1เส้นนะครับ มาเข้าที่รู 3.5 นะครับที่ตัวนี้ เข้าเครื่องนี้นะครับแต่วิทยุเครื่องนี้ผมเปิดบล็อกนะ วิทยุสื่อสารท่านต้องมีบล็อกนะครับบล็อกก็จะอยู่ที่ มันจะเขียนว่า VOX ครับแต่ของผมนี่มาอยู่เลข2กด F ครับกดเลข2ครับกดเมนูก็ได้ครับแล้วกดเลข2มันจะขึ้นว่าบล็อกมันจะเป็นรูปคลื่นครับรูปคลื่นคลื่นคลื่นนะครับนะ โอเคนะครับก็นี่ครับเห็นไหมตัว TX มันกำลังสั่งงาน เสียงที่ออกมาจากโทรศัพท์เนี่ยครับตึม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 ออกมาปุ๊บมันจะมาเข้าที่ตัวไมค์ช่องไมค์ก็คือ 3.5 มิลแล้วมันจะถูกสั่งกดเพราะเราทำการแปลงสัญญาณวงจรก็คือสั่งกดออกจากตัวนี้ ให้ส่งออกไปเลยก็คือส่งออกทั้งเสียงที่ออกมาจาก Zello เนี่ยให้กดส่งไปเหมือนเรากดคีย์ไมค์พูดนะครับให้ไปหาเครื่องนี้ที่ไม่ได้ถูกต่ออะไรเลยนะครับเป็นช่องเดียวกันช่อง55รับท่านมีอีกร้อยพันเครื่องก็รับได้โดยที่ส่งออกจากตัวนี้ถ้าท่านขึ้นเสาสูงก็ได้นะครับอันนี้เป็นระบบที่ส่งออกจากโทรศัพท์หาเซลล์ โทรศัพท์หาวิทยุสื่อสารวิทยุสื่อสารรับนะครับแต่วิทยุสื่อสารไม่สามารถส่งกลับมาได้นะมันจะเป็นอีกวงจรหนึ่งที่ผมทำท่านลองไปดู YouTube ข้างหลังหลังๆครับ มันจะมีอยู่นะตัวนี้คือส่งออกจากห้องโทรศัพท์บางทีกู้ภัยเขาอยู่ไกลมากท่านอาจจะฟังกู้ภัยจันทบุรีกู้ภัยชลบุรีกู้ภัยเชียงใหม่ท่านอยากได้ยินท่านอาจจะเป็นสมาชิกอยู่หรือเพื่อนท่านในกลุ่มอาจจะอยู่ได้หลายภาคนะครับเนี่ยส่งออกจากโทรศัพท์นะครับแล้วก็ส่งออกวิทยุสื่อสารนะครับวิทยุสื่อสารก็ส่งอีกทีนะครับอ่ะเราพูดถึง การส่งออกแล้วลองคิดถึงตอนเราไปออกทริปครับ โอเคนี่เป็นสถานีคันที่1นะครับคนในระบบ Zello คุยกันเลยแต่บางคนน่ะไม่ได้ตั้ง Zello ไว้แต่มีวิทยุสื่อสารก็สามารถได้ยินเสียงโทรศัพท์บางทีเนี้ยคันที่1กับคันสุดท้ายเนี่ยห่างกัน10 โล วิทยุสื่อสารส่งไม่ได้เราก็ใช้โทรศัพท์ในการส่งแต่ในระยะ10 โลเนี่ยวิทยุสื่อสารตัวเนี้ยมันอาจจะส่งออกไปหลายๆเครื่องในความถี่ของท่านหรือในขบวนของท่านมันจะได้ยินหมดด้วยตัวนี้ส่งมาหาตัวนี้ TX ส่งมาก็กระจายไปหาอีก10คันคัน1คัน2คัน3คัน4ในขบวนทำได้นะครับนะฮะแล้วก็ในขบวนก็คุยตอบโต้กันปกตินี่แหละครับ ส่งมาหาเครื่องนี้ก็ได้แต่ไม่สามารถส่งเข้าไปในโทรศัพท์ได้นะครับเป็นอีกชุดหนึ่งวงจรหนึ่งสายเส้นหนึ่งที่คือสามารถก็คือเอาเสียงสัญญาณจากทางไกลโทรศัพท์ตัวนี้นะสัญญาณจากทางไกลโทรศัพท์ตัวนี้นะครับส่งหาวิทยุที่อยู่ในความถี่อยู่ในระยะอยู่ ในหมู่บ้านหรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มในหมู่คณะที่ได้ยินจากทางไกลสมมุติถ้าไปออกทริปอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยมัน5กิโลแต่มันอยู่ในระยะของท่านที่ท่านอยู่ที่ราชบุรีแต่ท่านคุยกับคนกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพเขาต้องส่งมาเขาจะส่งมาหาวิทยุที่ราชบุรีไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเขาก็รับส่งมาจากโทรศัพท์ของท่านนะครับในระบบห้อง Zello ไอคนที่อยู่กรุงเทพส่งมาหาราชบุรีไอคนที่อยู่ราชบุรีตรงนี้ได้ยินหมดเลย กรุงเทพคุยตอบโต้กันได้ยินกันหมดเลยนะครับมันก็เป็นการสะดวกสบายว่า ไกลขนาดไหนเอาตัวนี้เป็นแม่ข่ายกระจายหาวิทยุสื่อสารในตัวนี้รับได้หมดในราชบุรีที่เราที่ท่านไปออกทริปครับมันก็สะดวกสบายขึ้นนะครับนะตัวนี้เป็นเหมือนเป็นแม่ข่ายเป็นภาครับรับจากทางไกลแม่ข่ายกระจายสัญญาณหาวิทยุสื่อสารในพื้นที่5กิโลที่ท่านอยู่ตรงนี้ อันนี้ส่งมาจากยะลานะครับยะลากำลังคุยกันอยู่ในกลุ่มท่านก็อาจจะมีโทรศัพท์อีก2เครื่อง3เครื่องตาม user นะครับกดคุยกันแปลว่าคนยะลาคุยกับราชบุรีคนเชียงใหม่คุยกับราชบุรีแต่พวกเนี้ย อีก10คนเนี่ยมีแต่วิทยุสื่อสารไม่มีโทรศัพท์ก็สามารถได้ยิน คนยะลากับคนเชียงใหม่คุยราชบุรี โดยที่ใช้โทรศัพท์สั่งออกไปหาวิทยุสื่อสารวิทยุสื่อสารก็ปกติในพื้นที่ท่านก็คุยอยู่แล้ว ท่านไม่สามารถส่งไปเชียงใหม่ หรือส่งไปในยะลาในระยะเสาก็ประมาณนี้เท่านั้นเองครับ นี่ครับเป็นวงจรสายเส้นหนึ่งที่ช่วยท่านสะดวกสบายให้ติดต่อสื่อสาร เป็นเหมือนตัวเนี้ยกระจายข่าวให้วิทยุสื่อสารในพื้นที่ที่อยู่ในระยะ 5 กิโลที่ท่านอยู่ตั้งแคมป์อยู่เนี้ยหรือท่านทำงานอยู่เนี้ย เป็นหอกระจายข่าวให้ชุมชนที่มีคนที่มีวิทยุสื่อสารอยู่เขาอาจจะไม่มี Zello ในชุมชนก็คุยกันอยู่แล้วครับ ก็คุยกันอยู่แล้วนะส่งกันไปหากันอยู่แล้ว แต่คนทางไกลที่ไปราชการหรือคนที่อยู่ข้างนอกไกลกว่านี้ ก็สามารถกระจายข่าวสารมาให้ในกลุ่มพวกนี้ในชุมชนได้นะครับ สายหนึ่งเส้นเท่านั้นนะครับ ก็ผมก็ทำการแปลงวงจรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ท่านวิทยุสื่อสารท่านก็มีวอล์กตัวนี้ไม่ต้องเปิดนะ เปิดแค่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้โทรศัพท์ผมไม่ได้เปิดบล็อกนะ ดูนะ มันไม่มีสีฟ้านะครับ ไม่ได้เปิดบล็อก เนี่ยกู้ภัยกำลังคุย มันก็ส่งออกไปครับ ไอ้สับคน 50 คนก็คุยกันได้นะครับนี่ตัวนี้จะแบตหมดไปแล้วดีผมไม่ได้ชาร์จนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะครับนะทำได้นะครับนะโอเคครับ จบการสาธิตครับนะครับ ใครสนใจยังไงก็ คอมเมนต์มาสอบถามมาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์นะครับ ทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ปกติคืออย่างที่ผมบอกที่แรกคือบางทีผมไม่มีเวลานะ คือเวลาท่านมาถามเนี่ย มีของเลยไหมผมก็จะบอกเลยว่า ผมยังไม่มีของนะเพราะผมไม่ได้มีเวลาทำขนาดนั้นนะครับ ผมต้องสั่งของมาก่อน แต่ท่านไม่ต้องโอนเงินมานะ <laughs> ยังไม่ต้องโอนเงินมาให้ผม หรือมาสอบถามเลขบัญชีนะครับ ท่านอยากได้ท่านก็สั่งมาไว้ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์แล้วมาสั่งแล้วทำให้ท่านนะครับ แล้วเวลาทำเสร็จผมจะแจ้งไปในไลน์ท่านนะครับ ท่านค่อยโอนตังมาวันที่ผมส่งของครับท่านไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ให้ผมทำก่อนว่าผมไม่ได้มี คือผมไม่ได้ทำตามออเดอร์ครับ ใครสั่งมาผมก็ทำตามนั้น ผมไม่ได้มีแบบ ของสำรองไว้นะครับทำตามออเดอร์นะครับ ก็นะอยากได้ก็สั่งไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องโอนเงินมานะ ไม่ต้องโอนเงินมาหาผมทั้งสิ้น วันที่ผมทำเสร็จผมจะแจ้งก่อนล่วงหน้า 1-2 วัน แล้วให้ท่านเตรียมเงินแล้วถึงเวลาผมจัดส่งก็ผมจะส่งให้นะครับ ไม่ต้องกลัวของไม่ถึงนะครับ เพราะผมเปิดร้านรับส่งพัสดุอยู่แล้ว ยังไงของถึงท่านทุกคนอยู่แน่นอนนะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ใต้โพสต์นะครับ นะอย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้เชียงใหม่คุยหาตัวนี้ในระบบกับยะลาคุยได้นะครับ ท่านเป็นฐานไว้ ท่านอยู่ราชบุรีเชียงใหม่โทรคุยยะลาก็คุยกันนั่นหมดแต่ปุ๊บแต่ไอคนที่อยู่ในแกงราชบุรีของท่านเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์นะครับ มันก็สามารถที่เชียงใหม่คุยสั่งการมายะลาสั่งการมาหาวิทยุสื่อสารในระยะทาง 5 กิโลได้นะครับ หลักการคือประมาณนี้นะครับ สาย 1 เส้นนะครับ โอเคครับ จบการสาธิตครับ ขอบคุณครับผม